And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับก่อนที่ผมจะรีวิวนากามุระนะครับผมร่าง Big Time เนี่ยผมก็ตัดสินใจแล้วว่าผมมาทำคลิปนี้ก่อนนะครับเพราะมันมีบางประเด็นที่ผมอาจจะยังไม่ได้พูดถึงในคลิปแรกของวันนี้นะครับในช่องหลัก bomzaghi4 นะครับตอนนี้คุณอยู่ในช่องของ bomzaghi review นะครับใครที่หลงเข้ามานะ <laughs> ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้นะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมช่องนี้เอาไว้เน้นรีวิวนักเตะหรือรวมถึงข้อมูลข่าวสารอื่นที่อาจจะลงในช่องหลักไม่หมดนะครับผมก็จะมาลงในช่องนี้นะครับผมมาดูเรื่องนี้ก่อนนะครับมันจะมีเด้งเตือนขึ้นมานะครับเรื่องของ account suspension หรือว่า account ถูกแบนนะครับผมใครที่ถูกแบนเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าอาจจะมีการทำผิดกฎนะครับผมโดยเฉพาะเรื่องของการ refund นะครับผมที่ผมเคยทำคลิปบอกไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยทองของเราอาจจะมีโอกาสติดลบได้นะครับเพราะว่าเราไป refund แล้วเราไปใช้ทองไปแล้วนะครับผมถ้าเกิดใครทองติดลบเนี่ยคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับว่าทองผมติดลบนะครับผมมีโอกาสอยู่เหมือนกันนะครับแต่นอกเหนือจากเรื่องของทองติดลบเนี่ยจริงๆอันนี้เรื่องเรื่องเรื่องขี้ประจิ๋วนะครับผมไม่ค่อยมีส่งผลกระทบกับคนส่วนมากนะครับแต่ว่าอยากจะให้ดูนะครับผมอันนี้เรื่องหลักในคลิปนี้นะฮะก็คือเรื่องของการได้รับทองคืนนะครับผมอันที่หนึ่งนะฮะแล้วก็เรื่องของเงื่อนไขการ boost นะครับผมของนากามูระนะครับมันเป็นมันเป็นปรากฏการณ์ของผมว่าเป็นฟังก์ชันใหม่นะครับฟังก์ชันใหม่ที่เหมือนจะคล้ายคลึง comeback กลับมานะครับผมคล้ายๆกับตอนที่เป็น Iconic Moment Booster เลยนะครับผมก็คือเราจะต้องสะสมนักเตะนี่เป็นความฝันเลยนะเป็นความฝันที่ผมเคยคิดว่าเกมเกมนี้เนี่ยจะมีฟังก์ชันแบบนี้คล้ายๆกับเกม FIFA อ่ะขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ <laughs> เกม FIFA มันจะมี Full Color Full Color ถ้าเกิดว่าเราสามารถจัดนักเตะในในทีมเดียวกันลงสนามได้เนี่ยมันก็จะ boost ค่าพลังไปด้วยดูเหมือนว่าเกมนี้ก็จะเริ่มทำแบบนั้นแล้วด้วยนะครับผมโดยเริ่มจากนากามูระแล้วก็นักเตะที่เล่นในลีก เจ หนึ่ง นะครับผมในลีก J J League Division หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูนะครับว่านากามูระบางคนเปิดไปได้มาแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมในแอปมันบอกว่าตันหนึ่งร้อยสามแล้วจับลงทีมมันทำไมได้แค่เก้าสิบเก้าหรือยังงูหรือยังงี้อะไรงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วก็มาวิเคราะห์กันนะครับว่าเงื่อนไขการ boost ของ Big Time ตอนนี้เนี่ยมันมีลูกเล่นใหม่เพิ่มเข้ามาครับทุกคนเอออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวละตรงนี้ไปก่อนนะครับผมมาดูเรื่องนี้ก่อนนะฮะวันนี้มีโปรลดราคาด้วยนะครับโปรทองลดราคาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอันนี้ ไอ ดี นี้ไม่เกี่ยวนะจริงๆเป็น ไอ ดี ไก่เมสซี่นะเนี่ยแต่ว่ามันเป็นแอปหลักผมก็เลยเข้ามาให้ดูใน ไอ ดี นี้นะครับเพราะว่าแอปโคนมันจะไม่เห็นนะครับว่าราคาทองเท่าไหร่นะครับผมโปรทองลดราคาด้วยนะครับนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับผมลดสามแพ็คนะครับสามสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทและห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับก็คือเอาสามแพ็คสามแพ็คหนึ่ง สองแล้วก็แพ็คห้าร้อยนะครับผมมาแถมนะครับคือถ้าเกิดเติมแล้วมันจะได้มากกว่าปกตินะครับก็แถมฟรีไปอีก หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ถ้าเกิดว่าเป็นแพ็คห้าร้อยแปดสิบเก้า ก็คล้ายๆกับที่เคยมีมานั่นแหละครับผมมีเวลาประมาณเกือบสามสิบวันนะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดวันนะครับผมหกร้อยหกสิบสามชั่วโมงทำไมไม่ใส่มาเป็นวันเนาะใส่เป็นชั่วโมงทำให้งงทำไมวะเนี่ย <laughs> ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด วันนะครับผมก็ใครที่มีแผนว่าจะเติมทองนะครับผมตอนนี้โปรลดราคาอยู่นะครับโปรทองลดราคาอยู่นะครับมีเวลาอีกเยอะนะครับสิ้นเดือนก็ทันนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเติมไว้เพื่อแพ็คในใจของคุณนะครับผมอ่ะแล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับบนเว็บไซต์ของ Konami นะครับเรื่องของการได้รับทองคืนนะครับบางคนตกใจว่าเฮ้ยทองผมมาจากไหนครับพี่มาจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูประกาศนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีบั๊กอยู่นะครับสำหรับใครที่ซื้อแพ็คไปเนี่ยฮะประกาศนี้นะครับใครที่ซื้อแพ็คไปก่อนหน้านี้นะครับแพ็ค full team อ่ะหกทีมนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย ทองเนี่ยประมาณนี่ครับช่วงตั้งแต่วันที่สองพฤศจิกายนนะครับผมเมื่อนู่นเลยเดือนกว่าๆที่แล้วนะครับก็จะมีเอ่อบั๊กเกี่ยวกับค่าทีม play style ที่มันอาจจะไม่ตรงนะครับผมเขาเคยประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วแต่เราไม่ค่อยสังเกตหรอกครับเป็นบั๊กเล็กๆน้อยๆนะครับผมเอ่อแต่ว่าเกมแกก็ให้ความสำคัญนะครับแก้บั๊กได้พอแก้บั๊กได้ปุ๊บเนี่ยชดเชยมาอุ้ยชดเชยแล้วชดเชยดีซะด้วยใช้ชดเชยให้ ห้าหมื่น จี พี ก่อน ห้าหมื่น จี พี นี่คือได้รับทุกคนนะครับผมใครที่เข้าเกมมาแล้วได้ ห้าหมื่น จี พี นี่คือได้ทุกคนนะครับได้ทุก ไอ ดี เลยแต่ หนึ่งร้อย ทองนะครับผมได้เฉพาะคนที่ซื้อแพ็คไปฮะใครซื้อหนึ่งแพ็คก็ได้หนึ่งร้อยใครซื้อสองแพ็คได้สองร้อยใครซื้อสามได้สามร้อยใครซื้อครบหกแพ็คคุณได้ทองคืนวันนี้หกร้อย โอ้ยใจพี่โคแกปั้มจริงๆนะครับผมใครได้รับทองคืนไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวผมจะเข้า ไอ ดี นี้ให้ดูนะฮะ ไอ ดี นี้เนี่ยผมซื้อสองแพ็คนะครับก็คือซื้อแพ็คแมนยูกับบาเยิร์นไว้นะครับพอเรา login เข้าไปนะครับผมมันจะขึ้นเตือนนะครับอันนี้ได้รับทุกคนนะอิตาเลียนคัพนะครับผมแล้วก็ skill อันนี้คือรีโอเมเจอร์นะครับผมกิจกรรมนี้นี่อันนี้ ห้าหมื่นเนี่ยได้รับทุกคนนะครับ Apology from admin ขออภัยทุกคนไม่ว่าคุณจะซื้อแพ็คหรือไม่ซื้อแพ็คเนี่ยห้าหมื่นเนี่ยได้ทุกคนนะครับแต่สองร้อยทองนะครับผมในกล่องจดหมายบางทีเราได้มางงๆนะฮะมันไม่ขึ้นเตือนมากดเข้าไปดูครับปึ๊กนี่ Apology from admin นะครับได้ไปสองร้อยทองครับเพราะว่าผมซื้อสองแพ็คใน ไอ ดี นี้นะครับผมหวานหวานไปเลยขอบคุณพี่โคครับผมทองฟรีฮะอันนี้เฉพาะคนที่ซื้อแพ็คนะครับแต่ถามว่าซื้อตอนนี้แล้วได้คืนเปล่าคงไม่ได้แล้วครับถ้าเกิดใครซื้อตอนนี้คงไม่ได้แล้วครับ <laughs> คงไม่ได้ย้อนหลังแล้วนะฮะแล้วย้อนกลับมาที่แพ็คนากามุระนะครับผมมาไขข้อข้องใจครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการ boost ครับการ boost เนี่ยมันมีเขียนบอกอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะอัพให้ดูด้วยนะครับว่าทำไมมันเป็นอย่างงู้นทำไมมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้นนะครับผมอ่ะผมเปิดมาได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองอัพให้ดูก่อนนะครับเอ่อสำหรับแนวทางการอัพอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะเอ่อแนะนำในการรีวิวนะครับใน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 คลิปรีวิวแล้วกันนะครับอันนี้ผมขออนุญาตลองอัพแบบยังไม่ได้คิดเรื่องอื่นนะครับผมลองคิดแบบให้ดูว่ามันมันมัน boost เท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าจากตัว booster เนี่ยมัน boost ไปถึงสามนะครับดูนะมัน boost total all package นะครับผมแต่ว่ามันมีเงื่อนไขมันมีเงื่อนไขครับไอ้นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมเคยพูดไว้นะครับ activation activation condition ผมเคยพูดไปแล้วนะครับตอนที่มันมี Messi Big Time มาผมเคยกดเข้ามาดูตรงนี้แล้วมันมีคำว่า activation condition ผมเคยพูดไปว่าไอ้เงื่อนไขตรงนี้ครับผมในอนาคตมันต้องมีเงื่อนไขใส่เข้ามาแน่นอนนะฮะตอนที่แพ็กเมสซี่มาเนี่ยมันจะไม่ได้ขึ้นบอกนะครับว่าจะต้องมีเงื่อนไขแบบไหน คือ Effect all all time เลยนะครับ ก็คือมีผลเสมอไปนะครับผม ทีนี้เกมเอาเงื่อนไขตรงนี้ใส่เข้ามาแล้วนะครับผมนี่เป็นครั้งแรกนะครับผมที่เกมใส่เงื่อนไขมาตัว booster อ่าอันนี้คลิปที่เปิดแพ็คผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ แต่มาดูดีๆครับเขาบอกว่าคุณจะต้องใช้นักเตะนะครับผมที่มาจากเมจิยาสุดะ เจ วัน ลีกนะครับหรือว่านักเตะที่มาจาก J League Division หนึ่งนะครับ เจ หนึ่ง League เนี่ยโลโก้ทีมลีกแบบเนี้ยถึงจะได้ booster สูงสุด Max Max สาม ทุกอย่างค่าพลังทุกอย่าง มันเหมือนกับตอน Iconic Moment เลยไหมตอน Iconic Moment เนี่ยคือเราจะต้องใส่เสื้อบาเยิร์นใส่เสื้อแมนยูต้อง boost อาจจะ boost ค่าพลังให้ใช่ป่ะเฉพาะนักเตะคนนั้นแต่อันนี้คล้ายๆคล้ายๆ เราจะต้องคล้ายๆกัน full color ของ FIFA ครับถ้าเกิดใครเล่นอยู่นะ มันจะบอกว่าเออ full color นี้นะครับผมต้องเอานักเตะทีมชุดนี้มาอยู่ในทีมเดียวกันมันจะ boost โอ้โหนี่มันเป็นความฝันมันเป็นมันเป็นความคิดที่ผมเคยพูดถึงในตอนภาค PES สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะ และมันเป็นจริงตอนนี้เลยครับผม คือเราจะต้องหานักเตะนะครับผมที่เป็น J League Division หนึ่งเนี่ยเข้ามาอยู่ในทีมเดียวกันนะครับผมแล้วเราจะได้ boost max สูงสุดบวกสามนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทำให้ดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดผมอัพเลยแบบนี้นะครับ อัพให้ดูก่อนเลยนะ เดี๋ยวแนวทางการอัพอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะไปเน้นรายละเอียดในคลิปรีวิวนะครับผมอันนี้คืออัพให้ดูแบบ auto ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงทุนรี reset เองนะครับผมเดี๋ยวผมจะ reset เองนะครับว่าจะอัพแบบไหนดีนะครับผมอันนี้ผมก็จะ auto ไปก่อนนะครับเพื่อให้เห็นเพื่อให้เห็นตัว booster มันทำงานยังไงนะครับปุ๊บปุ๊บอ่ะกด auto ไปก่อนมันได้แค่ เก้าสิบเก้า ครับมันได้แค่ เก้าสิบเก้า เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้เนี่ยเงื่อนไขของ booster คือเราจะต้องใช้นักเตะจาก J League ครับ <laughs> J League นะฮะแล้วก็มันมีเงื่อนไขแบบนี้ครับนี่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 มันมีเงื่อนไขแบบนี้ครับมันบอกไว้บนหน้าเว็บนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีนักเตะในทีมเดียวกันในทีม J League นะครับผมเดียวกันนะครับผมหนึ่งถึงสิบสาม ตัวนะครับนี่หนึ่งถึงสิบสาม ตัวนะครับจะบวกหนึ่งแต่ทุกอย่างนะครับบวกหนึ่งถ้ามีแค่ตัวเดียวก็คือบวกหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีนักเตะ J League นะครับสิบสี่ถึงสิบเก้า ตัวในทีมนะจะบวกไปสองนะครับแล้วถ้าเกิดสูงสุดคุณมีนักเตะ J League ใส่ทีมไปทั้งหมด ยี่สิบ คนบวกนะครับยี่สิบ หรือมากกว่านะครับจะบวกสาม booster stat ทุกอย่างนะครับมันถึงจะเข้าเงื่อนไขเฮ้ยนี่มันสิ่งที่ผมเคยพูดไว้ในตอน PES สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เลยครับผมลูกเล่น full color ครับให้มันเริ่มต้นขึ้นแล้วครับนี่เป็นแค่เริ่มต้นนะครับและคุณคิดดูว่าเดี๋ยวมันจะมีพวกอันนี้คือนากามูระใช่ป่ะ J League แล้วจะมีพวกเอ่อคันโตน่าป่าวะคันโตน่าจะเป็นแบบนี้ไหมคันโตน่าต้องเอานักเตะแมนยูหรือเอานักเตะพรีเมียร์ลีกไหมมาใส่ทีมร่วมกันแล้วก็จะบวกแบบสูงสุดสามอะไรเงี้ยผมว่าแบบนี้น่าสนุกนะครับเริ่มเก็บนักเตะสนุกเลยแบบนี้มันไม่มันได้ไม่จำเจแล้วก็เราสามารถสร้างทีมให้มัน boost ได้สูงสุดอ่ะอุ้ยสวยว่ะแต่มันอาจจะเปลืองหน่อยนะครับผมเราจะต้องเปย์หน่อย <laughs> พอมีนักเตะใหม่มาแล้วก็ต้องล่าอีกล่าอีกใช่ป่ะผมก็ไม่แน่ใจว่าสามารถใช้นักเตะ standard หรือนักเตะตัวอื่นได้ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ big time นะครับผมได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองเอานักเตะเจลีกนะครับผมลงใส่สนามดูนะครับผมขอฟิลเตอร์หน่อยนะฮะลีกนะครับต้องมีอยู่แล้วแหละผมเก็บไว้เยอะผมไปแลกตัวดราก้อนบอลไว้นะครับลีกเอาใหม่เอาใหม่เอเชียโอเชียนะครับผมนี่ลีกเจลีกนะครับผมขึ้นไปกดเข้าไปปุ๊บนะผมลองใส่นะครับผมปุ๊บอ่าใส่มั่วๆไปก่อนใส่มั่วๆไปก่อนนะปุ๊บอ่าถ้าสิบสามตัวขึ้นไปนะครับผมอ่าสิบสี่ตัวสิบสี่ตัวนะครับแต่ผมจะทำให้สิบสี่ตัวนะครับมันก็จะบวกสองใช่ไหมปุ๊บใส่มั่วๆไปก่อนนะอยากรู้ผมมี game plan เจลีกอยู่แล้วนี่หว่านี่นี่โอ้โหผมมี game plan เจลีกอยู่แล้วทำไมไม่เลือกมาเลยเออเออแบบนี้อุ้ยนักเตะหายไปไหนหมดอะขายทิ้งหมดแล้วเหรอเอาใหม่เอาใหม่เอาเมื่อกี้แหละกี่ตัวแล้วเนี่ย ตัวสำรองด้วยครับตอนนี้ตันเก้าสิบเก้าอยู่นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะตันเก้าสิบเก้านะครับบวก boost หนึ่งอยู่นะครับเก้าสิบสามเป็นเก้าสิบหกเอ้ยไม่ใช่ลองดูนะลองดู dribbling นะครับแปดสิบสามเป็นบวกแปดสิบหกมันก็ boost สามอยู่แล้วนะมัน bug หรือเปล่าวะหรือยังไงวะ finishing นะครับคุณดู finishing นะแปดสิบเจ็ดเป็นเก้าสิบนะครับมันก็บวกสามอยู่แล้วนะมันบวกสามอยู่แล้วนะครับแต่ว่า overall มันทำไมเก้าสิบเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูลองดู ร้อยหนึ่งแล้วนี่นี่นี่ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วมีสิบสี่ตัวแล้วนะครับตอนนี้ตันหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วผมว่ามัน bug กว่าลองดูข้างในลองดูข้างในนะอ๋อบวกสี่แล้วครับบวกสี่แล้วครับเฮ้ยมันมันบวกเท่าไหร่กันแน่วะเนี่ย stat เริ่มต้นบวกสามเหรอนี่อย่าบอกนะว่า bug อีกแล้วอ่ะผมอ่านตรงนี้ใหม่ทำไมตอนแรกมันบอกว่าถ้าเกิดมีแค่ตัวเดียวหรือสิบสามตัวเนี่ยจะบวกหนึ่ง stat ทุกอย่างนะครับแล้วถ้าเกิดสิบสี่ตัวขึ้นไปบวกสองแต่มันกลายเป็นว่าถ้าเกิดเรามีตัวเดียวเนี่ยมันบวกมันบวกสามเลยนะแล้วถ้าเกิดมีสิบสี่ตัวขึ้นไปเหมือนจะบวกหกเลยนะเดี๋ยวดูนะนี่เอ้ยบวกสี่บวกสี่ถ้ามีสิบสี่ถึงสิบเก้าตัวจะบวกสี่นะครับนะคุณดูค่าพลังในนะ finishing เนี่ยกลายเป็นเก้าสิบเอ็ดเลยนะครับนี่แล้ว overall ข้างนอกเนี่ยก็กลายเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งเห็นไหมอันนี้คือสิบสามอ่ะสิบสี่ตัวนะนี่นี่อันนี้ข้างนอกหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับอ่ะเผื่อไม่เห็นเมื่อกี้ลืมกดนี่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 แล้วข้างในมันบวกสี่ทุกอย่างนะครับอันนี้บวกสี่ทุกอย่างนะครับมีสิบสี่ตัวบวกนะครับแล้วผมใส่ไปให้เพิ่มใส่เพิ่มไปดิให้มันครบยี่สิบตัว นี่ร้อยสามแล้วตันร้อยสามแล้วครับทุกคน <laughs> เอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวดูข้างในดูข้างในนะครับดูข้างในบวกห้าเลยนะเนี่ยคนดู ball control นะครับจากเก้าสิบสองบวกเจ็ดเอ้ยเป็นเก้าสิบเจ็ดนะมันบวกห้าเลยนะมันไม่ใช่แค่บวกสามนะเออผมว่าผมว่ามันหลักการมันอย่างนี้นะคือไอตัว booster เนี่ยมันบอกว่าไอตัว booster เนี่ยถ้าเป็นปกติถ้าเป็น epic ธรรมดาทั่วๆไปใช่ป่ะมันจะบวกสองใช่ไหมมันจะบวกสองค่าพลังประมาณสามอย่าง สาม สาม สี่อย่างใช่ไหมเออผมว่ามันบวกเพิ่มไปอีกอะสองไม่นับพอสองบวกอีกหนึ่งก็เป็นสามไงถ้าเกิดว่ามีนักเตะคนเดียวหรือว่าไม่ไม่ถึงสิบสี่คนเนี่ยมันก็จะบวกแค่หนึ่งใช่ป่ะแต่ไม่นับของเก่าสองบวกอีกหนึ่งก็เป็นสามมันก็เลยบวกสามของสองอ่าบวกสองที่ตั้งต้นก่อนนะครับแล้วก็ถ้าตามเว็บไซต์นี้นะครับก็บวกไปอีกอ่ะเนี่ยบวกไปหนึ่งบวกไปสองหรือบวกไปสามนะครับผมของเดิมตั้งต้นอ่าตั้งต้นเนี่ยสองใช่ไหมอย่างเมื่อกี้นี้มียี่สิบตัวนะฮะบวกไปอีกสามก็จะเป็น boost ห้าเลยนะบวกไปอย่างละห้าเลยนะมันมันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าครับอันนี้มันบวกห้าเลยนะหรือว่ามัน bug อีกแล้วหรือเปล่าถ้า bug อีกเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องมีคืนทองอีกเนี่ย เฮ้ยมันจริงๆถ้าตามความหมายจริงมันต้องบวกแค่สามใช่ไหมแต่ว่าโอเคแหละค่าพลังข้างในเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ค่าพลังข้างนอกได้หนึ่งร้อยสามนะครับเวอร์วังอลังการจริงๆฮะนี่คือ booster ระบบ booster แบบใหม่นะครับผมของนักเตะ Big Time แพ็คนี้นากามูระนี่แค่เริ่มต้นนะครับแล้วแนวโน้มอนาคตนะครับผมในการ์ดพิเศษแบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเป็นรูปแบบของการสร้างสร้างทีมแบบนี้นะสร้าง full team แบบนี้นะครับผมอาจจะเป็นนักเตะที่อยู่ในลีกเดียวกันใช่ป่ะอาจจะเป็นนักเตะที่อยู่ในทีมเดียวกันอ่าสมมติว่าตอนนี้เป็นนักเตะเจลีกนะครับผมบวกสูงสุดบวกสาม boost สามนะครับรวมของเดิมสองเป็นห้าแต่ถ้าเกิดในอนาคตถ้าเกิดว่าทำเป็น full แมนยูล่ะสมมตินะครับถ้าเป็นระดับสโมสรแบบสเกลเล็กลงมาอีกเนี่ยอาจจะบวกถึงห้าบวกหกบวกเจ็ดเลยนะ <laughs> มันก็มีลูกเล่นแบบนี้นะครับทุกคนไอสิ่งที่ผมเคยพูดไว้เคยคิดเคยหวังไว้นี่คือมันเป็นจริงเลยนะผมพูดมาก่อนการนะ <laughs> คาดการสิ่งที่จะเป็นอนาคตมันเป็นแบบนี้จริงๆว่ะเฮ้ยอ่ะสำหรับนากามูระนะครับเดี๋ยวยังไงรีวิวเต็มๆนะครับผมในในคลิปบอมสกี้ในคลิปช่อง bomzaghi4 อีกครั้งหนึ่งนะครับผมอันนี้คือมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าใครที่อาจจะยังงงๆเนี่ยครับเกี่ยวกับแนวทางการ boost เนี่ยก็เป็นไปตามนี้นะครับผมคือเราต้องทำเป็นทีมอ่ะจับจับจับนักเตะลงในทีมเดียวกันขึ้นอยู่กับว่านักเตะการ์ดนั้นๆเนี่ยเงื่อนไข condition เขาเป็นแบบไหนนะครับเราต้องอ่านดูนะครับเดี๋ยวในการ์ดอื่นๆมันก็คงเป็นคงคงมีเงื่อนไขแบบนี้อีกนะครับผมเออเอาประมาณนี้ก่อนแต่ส่วนไอ้ตัวเลขเนี่ยผมก็ยังข้องใจอยู่ว่ามันทำไมบวกไปถึงห้าเลยนะครับมันอาจจะ bug หรือเปล่าหรือมันตั้งเขาตั้งใจให้เป็นแบบนี้นะครับผมก็รอดูกันต่อไปนะครับถ้า bug อาจจะมีทองคืนอีกบ้าง <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวติดตามคลิปรีวิวนากามูระนะครับผมในช่อง bomzaghi4 นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi review ช่องนี้นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับถ้าผมมีอะไรคลาดเคลื่อนผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับดูแบบเรียวๆไปเลยครับสวัสดีครับ